7 หูฟัง True Wireless เริ่มต้น 999 บาทเท่านั้น ฟังเพลงได้ หูฟัง True Wireless https://notebookspec.com web topics e0 b8 ab e0 b8 b9 e0 b8 9 f e0 b8 b1 e0 b8 e87 e0 b9 e84 e0 b8 a3 e0 b9 89 e0 b8 aa e0 b8 b2 e0 b8 a2 เป็น gadget สำคัญติดตัวใครหลายๆ คนสำหรับฟังเพลงโปรด เล่นเกมหรือรับสายโทรศัพท์ได้ โดยไม่ต้องหยิบมือถือออกจากกระเป๋าให้ยุ่งยาก ซึ่งปัจจุบันนี้มีให้เลือกหลากหลายรุ่นไม่ว่าจะจากแบรนด์ผู้ผลิตสมาร์ทโฟน เพื่อให้มันทำงานกับมือถือได้ทุกฟังก์ชัน หรือจากผู้ผลิตเครื่องเสียงชั้นนำที่ปรับแต่งเสียงให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาให้แฟนคลับได้ซื้อไว้ฟังเพลงได้ตามชอบและยังปรับแต่งโทนเสียงของหูฟังให้ถูกใจกว่าเดิมได้ง่ายๆด้วยแอปของทางแบรนด์ได้อีกด้วย ข้อดีของหูฟัง True Wireless นอกจากไม่มีสายหูฟังมาเกะกะ และเสี่ยงโดนเกี่ยวหลุดได้แล้วแทบทุกรุ่นจะมีระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอกไม่ให้รบกวนเสียงเพลงหรือพอดแคสต์ให้ฟังเนื้อหาได้ครบถ้วนนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์108ให้ใช้ไม่ว่าจะกันน้ำกันฝุ่นให้สวมออกกำลังกายในยิมได้ ปรับจูน EQ และเซตลูกเล่นเฉพาะหูฟังตัวนั้นได้ตามชอบให้ตรงกับรสนิยมและความถนัดของผู้ใช้แต่ละคนยิ่งขึ้นยิ่งใช้ยิ่งเข้ากับเจ้าของกว่าเดิม หูฟัง True Wireless น่าใช้อย่างไร ฟังก์ชันพื้นฐานของหูฟัง True Wireless แทบทุกรุ่นจะมีระบบตัดเสียงรบกวนติดมาให้เป็นพื้นฐาน เพื่อให้เจ้าของฟังเพลงได้เต็มอิ่มขึ้น หูฟัง True Wireless https://notebookspec.com web topics e0 b8 ab e0 b8 b9 e0 b8 9 f e0 b8 b1 e0 b8 e87 e0 b9 e84 e0 b8 a3 e0 b9 89 e0 b8 aa e0 b8 b2 e0 b8 a2 บางรุ่นจะมีฟีเจอร์เชื่อมต่อรวดเร็วด้วย Google Fast Pair เพียงเปิดฝาก็จับคู่กับมือถือของเราได้ทันที และถ้ามี Multi-Point Connection จะเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์ได้พร้อมกัน หูฟัง True Wireless จากผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเช่น Apple Samsung มักดีไซน์ระบบให้ใช้กับสมาร์ทโฟนในเครือได้ดีกว่า และใช้ได้ครบทุกฟีเจอร์ ถ้าเชื่อมต่อกับมือถือแบรนด์อื่นจะใช้งานได้จำกัด หูฟัง True Wireless https://notebookspec.com web topics e0 b8 ab e0 b8 b9 e0 b8 9 f e0 b8 b1 e0 b8 e87 e0 b9 e84 e0 b8 a3 e0 b9 89 e0 b8 aa e0 b8 b2 e0 b8 a2 ราคาสูงหลายรุ่นจะรองรับ LDAC Codec https://n.wikipedia.org/wiki/LDAC codec ให้ฟังเพลงผ่านทางบลูทูธคุณภาพเสียงจะดีมีรายละเอียดสูงพัฒนาโดยโซนี่ปัจจุบันเป็น Open Source แบบ Apache License 2.0 โหมดความหน่วงต่ำ Low Latency หรือ Game Mode ทำให้เวลาเล่นเกมมือถือแล้วสัญญาณเสียงจะรวดเร็วเท่ากับการต่อหูฟังสายตามปกติ แต่แบตเตอรี่จะหมดเร็วขึ้น เมื่อซื้อหูฟัง True Wireless มาแล้ว แนะนำให้ดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งเพิ่ม เพื่อตั้งค่าหูฟังเพิ่มได้ยกเว้น Apple Pass ถ้าใช้กับสมาร์ทโฟน Android จะไม่มีแอปให้ติดตั้ง เพราะถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของระบบ iOS ไปแล้ว 7 หูฟัง True Wireless น่าใช้เล่นเกมก็ได้ฟังเพลงก็ไพเราะ Black Shark T11 999 บาท Driver Frequency Response Dynamic Driver 13 mm 20 Hz 20 kHz Connectivity Code Software USB-C Bluetooth 5.3 SBC AAC Chasano https://blackshark.gg/page/download Battery Life Bluetooth ใช้งานได้ 5 ชั่วโมง ปรับจำเป็นในเคสได้นานสุด 30 ชั่วโมง ชาร์จด้วย USB-C Features Game Mode ENC เสียงเปิดเคสและไฟ RGB IPXC Price 999 บาท Black Shark Shopee Mall https://s.shopee.co.th/level 6h0cxv Anker Soundcore Space A40 1,590 บาท Driver Frequency Response Dynamic Driver 20 Hz 20 kHz Connectivity Code Software USB-C Bluetooth 5.3 SBC AAC Soundcore App Battery Life Bluetooth ใช้งานได้ 10 ชั่วโมง ปรับจำเป็นในเคสได้นานสุด 50 ชั่วโมง ชาร์จด้วย USB-C ชาร์จเร็ว 10 นาทีใช้ได้ 4 ชั่วโมง Features Adaptive ANC IPXC Multipoint Connection High IS Audio Wireless LDAC Wireless Charging Touch Control Price 1,590 บาท Soundcore Shopee Mall https://s.shopee.co.th/3vk Series 42s ถึง Anker จะเด่นเรื่องอะแดปเตอร์และสายชาร์จ แต่หูฟัง Anker Soundcore Space A40 https://www.soundcore.com/product/space-a40-a3936011? Variant เท่ากับ 4195610348767 8 รุ่นนี้ก็ไม่ควรมองข้ามและทางบริษัทก็ปรับแต่งเสียงมาให้เหมาะกับคนรักการฟังเพลงยิ่งขึ้นแถมยังรองรับ LDAC Code จึงได้การรับรอง Hi-Res Audio Wireless ทำให้รายละเอียดเสียงเวลาฟังเพลงดียิ่งขึ้นแถมยังปรับแต่งฟังก์ชันต่างๆในแอป Soundcore ได้ตามชอบรองรับการเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์พร้อมกัน Multi-Point Connection ทำให้ต่อหูฟังกับมือถือและโน้ตบุ๊กแอร์ ล้วนสลับใช้งานได้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องกดสลับอุปกรณ์ไปมาให้ยุ่งยากอีกด้วยระยะเวลาใช้งานก็ยาวนานถึง 10 ชั่วโมงต่อรอบ ดังนั้นถ้าใครชอบใส่หูฟังทั้งวันก็ไม่ต้องถอดออกมาชาร์จในเคสบ่อยๆ ก็ได้ หรือถ้าจำเป็นก็มีระบบชาร์จเร็ว 10 นาที ใช้งานได้ 4 ชั่วโมงทีเดียว ข้อดี 1. มีระบบตัดเสียง Adaptive NC ช่วยตัดเสียงรบกวนให้ฟังเพลงได้ดีขึ้น 2. รองรับ Ready Codec ฟังเพลงได้คมชัดรองรับ Hi-Res Audio Wireless 3. ฟังเพลงต่อเนื่องได้ 10 ชั่วโมงรวมชาร์จในเคสได้นานสุด 50 ชั่วโมง 4. ตัวเคสรองรับการชาร์จไร้สาย ไม่ต้องต่อสาย USB-C ก็ได้ 5. ตั้งค่าการใช้งานได้ผ่านแอป Soundcore ให้เข้ากับการใช้งานส่วนตัวได้ 6. มีโหมด Multi-Point Connection ให้ต่อสมาร์ทโฟนและโน้ตบุ๊กได้พร้อมกัน ข้อสังเกต 1. เป็นหูฟังแบบ in-ear บางคนสวมแล้วอาจรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง Sony WF-710N 3,257 บาท Driver Frequency Response Dynamic Driver 5 mm 20 Hz 20 kHz Connectivity Codec Software USB-C Bluetooth 5.3 NFC SBC AAC Sony Sound Connect App Battery Life Bluetooth เปิดตัดเสียงรบกวน 8.5 ชั่วโมง ปิดตัดเสียงรบกวน 12 ชั่วโมง ปรับจำเป็นในเคสได้นานสุด 40 ชั่วโมง ชาร์จด้วย USB-C ฟีเจอร์ Sony DSC NFC Ambient Sound Noise Cancelling Quick โปรดทราบ Touch Control IPXC Price 3,257 บาท Sony Shopee Mall https://s.shopee.co.th/qbjqgq Sony WF-710N https://www.sony.co.th/th/hat.